สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อยากกินตำบักหุ่งหลาย ดีใจคัก เอ้ย ดีใจแฮง มาเด้อค่ะ มากินนำกัน เอามาตำเอง อันนี้ก็มีข้าวปุ้น แล้วก็อัน ผักอะไรนะ ไอ้ถั่วแปบบ่เฮ้ยหยัง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมากินนำกัน เอาไหนก่อน เอาจังไหนก่อน แต่บอกเลยว่าตำแซ่บแฮง ปลาแดกหอมหอมพี่น้อง ปลาแดกแบบ ปลาแดกคือหอมแท้ แบบ หอมอีหลี เมี่ยน เขาเรียกหยังก่อน ไอ้เม็ดกระถิน มาเด้อพี่น้องลงมือ เขาสิจุ่มน้ำจักหน่อยนะ โหยหา โหยหาคือส้มตำ กินหยังก็บ่แล้วดอกพี่น้อง มาเด้อค่ะ คำใหญ่ๆ อยู่ในกับความมืด บักกอก เขาบ่มีอันขาตั้งกล้องบ่ลูก แกะอันนี้ให้กินนำแหน่ อีหยังก่อน แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มือหนึ่งก็จับ อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ ก็แซ่บหลาย ไผสะออนนำบ่ เพิ่นเห็นหน้าคนกินสิบ่เห็นถาดตำบักหุ่ง เพิ่นเห็นถาดตำบักหุ่งสิบ่เห็นหน้าคนกิน อื้อหือ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง เวียกหลาย เคลียร์งานมาแล้ว ส่วนมากก็มีแต่ซื้อกินไหมค่ะ บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดกับข้าวเลย แต่ตำบักหุ่งนี่อยากแฮง ซื้อกินก็บ่ถูกใจพี่น้องค่ะ ไปยืนลุ้นอีกต่างหาก กล้องมันแซ่บค่ะ พี่น้อง หมู่เจ้าเคยกินหยังแล้วแบบน้ำตาไหลบ่พี่น้อง น้ำหูน้ำตาไหลแหม แบบด้วยใจอะมันแซ่บอะ เอากินนำแน่ ปลาหมึก ปลาหมึกทอด พี่น้อง บ่กินข้าวเด้อ เพราะว่ากินตำบักหุ่ง แล้วก็มีข้าวปุ้นเป็นแป้งนั่นล่ะ ฟินอะ ไปอีเฮือ บ้านจะมืดน้อยๆ นะพี่น้อง เวลายามมีแสงสว่างก็บ่ได้เฮ็ดคลิป ถ้าบ่จับกล้องขึ้นเฮ็ด ขึ้นถ่ายเฮาก็บ่ได้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ คำปมๆ เลยนะ แซ่บ ไม่ต้องให้นาคมันกินหรอก จะบอกเลยว่าฟินมาก แซ่บของแซ่บ ข้าวปุ้น ตำเองแซ่บแฮงพี่น้อง มื้อเดียวเด้เนี่ย มื้อเดียวเด้เนี่ย หมุมกลับแล้วนะ ปลาแดกแซ่บอะ ปลาแดกหอม แซ่บ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ กินตำบักหุ่ง แซ่บค่ะ เพิ่นว่าหยังก่อน เดี๋ยวก็ลืมไหม ผักถั่วหยังน้อวะ ก็ไม่กินกับแม่เหรอ ปลาหมึกกะหยาบ มันคิดบ่ออกอยู่ว่ามันอีหยัง ถั่วหยังเนาะ ถั่วแปบบ่ เป็นโรคความจำ บ่จำไหมพี่น้อง โอ้ย อยากซดเด้ แซ่บ เอามือคุ้ยเลย เอามือคุ้ยเลย หยุมเลย ปลาแดกกลิ่นดีค่ะพี่น้อง หอมนัวๆ แม่พี่น้องอ่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้หมดถาดนี่ล่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ